นี้นะครับเราจะมา ไขข้อข้องใจสำหรับลูกค้าบางท่านที่มีทีวีรุ่นเก่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้งานตัว สาม บี บี GIGA TV ได้หรือเปล่า วันนี้สบายใจ หมดกังวลได้เลยครับ กับตัวนี้สาย เอ วี นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี หน้าที่เสียบเข้าตรงด้านหลังตัวกล่อง สาม บี บี GIGA TV นะครับ ที่เขียนคำว่า เอ วี เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเสียบด้านหลังตัวกล่องนะครับ แล้วก็สาย สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีขาว สายสีเหลืองเนี่ยทำหน้าที่ รับหรือปล่อยสัญญาณภาพนะครับ ส่วนสีแดงหรือสีขาวเป็นตัวปล่อยสัญญาณเสียงนะครับ ซึ่งทำให้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานตัวกล่อง สาม บี บี GIGA TV ได้แน่นอนนะครับ สบายใจแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านใดใช้ทีวีรุ่นไหนนะครับ ขอให้สามารถใช้งานกับ ตัว สาย เอ วี ได้ใช้งานตัว สาม บี บี GIGA TV ได้แน่นอนนะ คือตัวนี้นะครับ ที่เสียบเข้ากับตรงกล่องแล้วก็เป็นสายสีเหลือง สีขาว สีแดงนะครับ ที่เสียบเข้ากับทีวีนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ทีวีรุ่นไหนนะครับ ขอให้เสียบสาย เอ วี ได้ก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อกังวล หวังว่าวันนี้ก็คงจะไขข้อสงสัยหรือว่าข้อกังวลของลูกค้าได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หากลูกค้าท่านใดมีความประสงค์อยากติดตั้งอินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี สามารถประสานงานกับพนักงานขายได้โดยตรงเลยนะครับ อย่าลืมนึกถึงนะครับ Choot_Sale สาม บี บี ยินดีให้บริการ สำหรับวันนี้ Choot_Sale สาม บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ